ปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์ คหบดี อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์ อันเป็นเหตุให้ได้ยศ และเป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ สี่ประการเป็นอย่างไร คือ เป็นผู้บำรุงภิกขุสงฆ์ด้วยจีวร เป็นผู้บำรุงภิกขุสงฆ์ด้วยบิณฑบาต เป็นผู้บำรุงภิกขุสงฆ์ด้วยเสนาสนะ เป็นผู้บำรุงภิกขุสงฆ์ด้วยคิลานะปัจจยเภสัชบริขาร คหบดี อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แล ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาอันสมควรแก่คฤหัสถ์ อันเป็นเหตุให้ได้ยศและเป็นไปเพื่อสวรรค์ บัณฑิตทั้งหลายบำรุงท่านผู้มีศีล ผู้ดำเนินไปโดยชอบ ด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคีลานะปัจจยเภสัชบริขาร ชื่อว่าย่อมปฏิบัติปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์ บุญย่อมเจริญแก่เขาทุกเมื่อ ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาทำกรรมอันเจริญแล้ว ย่อมเข้าถึงฐานะ คือสวรรค์